บางคนบอกว่าฟิล์มกระจกติดยากความจริงติดไม่ยากเลยครับสมัยนี้ท่านผู้ชมมาดูวิธีการติดแบบคร่าวๆกันนะครับว่าเป็นยังไงใครสนใจจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อก็ได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับโดยปกติแล้วการติดฟิล์มกระจกนั้นก็คือจะมีในส่วนของตัวเช็ดนะครับที่เป็นตัวเปียกกับตัวแห้งนะครับผมเราเอาเปียกเช็ดก่อนแล้วก็เช็ดด้วยตัวแห้งจากนั้นก็ค่อยลอกฟิล์มกระจกออกแล้วก็ติดเข้าไปเริ่มต้นจากมุมใดมุมหนึ่งก่อนแค่นั้นท่านผู้ชมง่ายๆไปดูวิธีการติดแบบง่ายๆคร่าวๆกันเลยครับอย่าลืมสั่งซื้อกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับผมเยี่ยมมากเลยครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะมีตัววิฟนะครับตัว wet ก่อน wet แล้วก็ dry wet นี่คือเปียกนะครับผม ฉีกเปียกออกมาก่อน นี่ ว่าเวลาแกะก็คือ ให้เราโดนเพียงด้านเดียวนะครับแบบนี้ แล้วก็เช็ด แบบนี้เลย เช็ดวนด้านขอบๆก็เน้นหน่อยท่านผู้ชมขอบๆนี่เน้นหน่อยเพราะว่าขอบๆจะชอบเปื้อน นี่นะ เน้นขอบๆหน่อย โอเค พอเราเน้นเสร็จปุ๊บท่านผู้ชม ปึ๊บสักครู่นะครับ โอเค โอเคนี่มันสกปรกหน่อยท่านผู้ชม เรียบร้อยต่อไปก็ฉีกเบอร์2นะครับเบอร์2 5แห้งนะครับ dry เวลาแกะออกมาแนะนำให้เอาด้านที่ไม่โดนมือนะครับ โอเคแบบนี้แล้วก็เช็ด อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ในการเช็ดนะ ประมาณนี้เดี๋ยวดูกัน น่าจะได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่ จากการดูแล้วได้อยู่ท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ลอกแผ่นฟิล์มกระจก ดูด้านหัวหางดีๆนะนี่ด้านหัว ออกแบบนี้ปุ๊บ ผมจะชอบวางด้านใดด้านหนึ่งก่อน แล้วก็จะกะก่อนนะครับ การมองควรมองสะท้อนผ่านไฟนิดหนึ่งนะจะได้รู้ว่าขอบจริงๆมันอยู่ไหน อย่าเพิ่งวางไปนะครับ อันนี้ผมจะกะให้เรียบร้อยก่อน พอกะหัวเรียบร้อยแล้วก็กะตรงด้านขอบอีกทีหนึ่ง อันนี้ฟิล์มมันใหญ่หน่อยท่านผู้ชม โอเค แล้วก็วาง โอเค นี่เขาก็จะไล่ไปแบบนี้ โอเค จากนั้นก็ใช้ตัวแห้งเหมือนเดิมแบบค่อยๆกดซ้ำอีกทีหนึ่ง ค่อยๆรีด ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ ถ้ามันเป็นอากาศก็ลองรีดๆดูก่อน บางทีมันอาจจะเป็นเล็กน้อย แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะก็ควรจะยกขึ้นมาใช้สติกเกอร์แท็บนะครับ แท็บออกท่านผู้ชม แกะแล้วก็แท็บออก โอเค ผมว่าพอรับได้แล้วครับ โอเค ใช้ได้ครับผม เยี่ยมยอดมากเลยครับ สั่งซื้อก็ได้ตะกร้าในคลิปนะครับผม